สวัสดีค่ะทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาคุยในเรื่องของพระราหูนะคะ ในราศีพฤษภนะคะ ที่ท่านยกย้ายมากุมลัคนานะคะ กลัวกันใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวกันมากนะ เหตุการณ์ที่ไม่ดีเราก็ระมัดระวังนะ แต่แบบว่าถ้าเราแย่ๆอยู่มันอาจจะแย่ไปเลยก็ได้ หรืออาจจะกลับตาลปัตรเป็นร้ายกลายเป็นดีด้วยพลังบุญของเรานะคะ ณ จุดกำเนิดเราก็ต้องดูด้วยว่าท่านเนี่ยให้คุณกับเราหรือเปล่านะอย่างท่านเป็นราชาโชคอยู่เนี่ยโอ้ยิ่งได้โชคใหญ่เลยนะ ราชาโชคกุมรักอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้นะท่านก็เป็นกัมมะกุมลัคนานะคะอ้าวงานเข้างานเข้าแต่เป็นงานที่ยุ่งมากเลยนะพระราหูท่านจะแบบว่า แบบไม่ค่อยมีระบบระเบียบหรอกนะคะเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังท่านสักหน่อยเพราะท่านเป็นลมพายุใหญ่พัดมาแล้วก็พัดไปได้นะสิ่งดีๆก็อาจจะพัดมาได้หรือสิ่งไม่ดีก็พัดมาได้อีกเช่นกันนะคะเพราะว่าพระราหูท่าน เนื่องจากเป็นลมพายุเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงพระราหูนะคะพระราหูมาต้องรักแม้นสูงศักดิ์สุราไรจะพากจากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะระวังเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันก็จะเกิดขึ้น ตกจากที่สูงตกจากตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่เคยมีอาจจะหมดไปก็ได้นะคะยุคนี้อะไรๆก็ไม่แน่นอนนะยุคที่พระมฤตยูกุมลัคนาดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะค่ะแต่ว่าการที่พระราหูกุม ลัคนาเนี่ยท่านกุมอยู่ใน เรือนดินนะคะพระราหูท่านจะไม่ถูกกับเรือนน้ำอย่างเดียวแหละนะถ้าเรือนดินเรือนไฟเรือนลมเนี่ยพอไหวดีเลยแหละโดยเฉพาะราศีเมษกับราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีท่านเป็นคราสไง พอท่านสถิตหรือยิ่งกุมลัคนาใน ราศีเมษกับราศีพฤษภที่มีพระอาทิตย์กับพระจันทร์พระอาทิตย์เป็นมหาอุดในราศีเมษพระจันทร์เป็นมหาอุดในราศีพฤษภเนี่ยก็จะเกิดสิ่งดีๆที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะค่ะก็ เพราะฉะนั้นอสุรินมาดแม้นกลุ่มรักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วนะคะชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนาเห็นไหมได้เยอะเลย เป็นทหารชาญแก้วยุทธกล้ากลางนรงค์นะคะนะนี่แหละก็เพราะพระราหูเป็นคราที่มาสถิตในเรือนของมหาอุดนะคะก็คือจริงๆแล้วก็3ราศีเลยคือพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็พระ อาทิตย์ราศีเมษพระจันทร์ราศีพฤษภแล้วก็พระราศีดีน พระพฤหัสบดี นะคะแต่ก็จะเน้นที่ ราศีเมษแล้วก็ราศีพฤษภนะคะเพราะนั้นการมากุมลัคนาของท่านเนี่ย ให้ทั้งคุณและก็โทษนะเราต้อนรับท่านดีๆแล้วกันดาวผู้ยิ่งใหญ่มานะคะดาวผู้ยิ่งใหญ่มาและท่านเป็นดาวแบบมัวเมาลุ่มหลงพระราหูด้วยค่ะเป็นดาวที่แบบครึ่งๆกลางๆเพราะท่านมีครึ่งองค์อย่างเงี้ยนะอย่าทำให้ดีๆแล้วกันไม่อย่างนั้นพอราหูประทับรักระมัดมักอริรอนอย่าพังแร่คนวอนกิจรับธุระพาเลยจองคุณจะคืนโทษทุริยอประหนึ่งพรานบินบอกทุรสถานก็ประทุทะเบียงบีนะจะเกิดความเดือดร้อนระวัง คนให้ร้ายนะ มีศัตรูนะคะแล้วก็ถูกคนปองร้ายนะ ทำคุณก็จะได้โทษนะคะหรือว่า ไปสู่สถานที่อันไม่ควรเช่น ที่กักขัง <laughs> อย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะยังไงเสียก็ต้องระมัดระวังแม้ว่า ส่วนดีก็มีเราก็ดูที่มาที่ไปด้วยนะว่าในดวงกำเนิดของเราพระราหูท่านให้คุณแก่เราไหมนะคะแล้วก็ ในการที่ท่าน ราศีเมษราศีพฤษภเนี่ยท่านมาจากเรือนกัมมะ มา กุมลัคนางานเข้าแต่อาจจะเป็นงานถ้าเป็นงานเกี่ยวกับบอล <laughs> หุ้นหวยอย่างเงี้ยพวกนี้ดีนะกับเป็นงานที่แบบว่ามันงานกลางคืนก็ได้งานที่ไม่ชัดเจนหรืองานของพระราหูที่เป็นงานนักร้อง นักแสดงงานวงการบันเทิงนะเพราะว่าอยู่กับกล้องเลยนะคะเงาเงาให้ถ่ายรูปนะอันนี้กลับจะเจริญรุ่งเรืองมา บางคนเนี่ยเยอะเลยที่พระราหูกุมลักจะเป็นช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดนะคะค่ะก็อยู่ที่ พระราหูเนี่ยในดวงเดิมด้วยนะคะก็คอยดูแต่ถึงอย่างไรก็ดีเวลาท่านมาเยือนเราขนาดนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่มาเยือนเนี่ยดาวใหญ่พระราหูพระมฤตยูพระ เสาร์พระพฤหัสบดีเป็นดาวที่ท่านเดินช้าเพราะนั้นเวลาท่านอยู่กับเราท่านจะอยู่นานเราก็ต้องต้อนรับขับสู้ท่านดีๆทำบุญเลยนะคะทำบุญรับท่านนะคะก็ถ้าเราไม่ได้ไหว้แบบเป็นพิธีในช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยช่วงกลางคืนถ้าทำช่วงกลางคืนก็ 2 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเราก็ของดำ8อย่าง12อย่างนะไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือกลางแจ้งนะคะอันนี้คือการรู้เขาเรียกไหว้รับพระราหูท่านนะแล้วก็สวดข้าพุทธปันทูธรรมว่าคะอันนี้ก็พอนะแต่ ใครอยากสวดบทยาวก็สวดแต่ว่าใครสวดบทสั้นก็อันนี้ก็พอนะคะนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ทำบุญใส่บาตรนะใส่บาตรพระ8รูป12รูปนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ของดำนะ ใส่บาตรที่ พระ ได้ใช้เป็นประโยชน์ได้กินได้ใช้เป็นประโยชน์นะคะ ถวายพระไตรจีวรก็ได้แล้วก็ไปปล่อยปลาก็ปล่อยปลาไหลอย่างเงี้ยนะคะก็ทำควรทำอย่างยิ่งนะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นการทำบุญนะเพื่อให้เกิดบุญกุศลแล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในเรื่องของการแผ่เมตตาไม่ต้องห่วงเลยให้หมดเลยนะคะค่ะก็เรียกว่าได้ทำบุญถวายแด่พระราหูเทวานะคะท่านขยับมาอันนี้ขยับมากุมลัคนาเลยท่านจะได้ให้คุณแก่เรานะเราก็กลัวกลัวนะมันต้อง เอาแบบว่าที่บอกว่าเครียดตกจากที่สูงตกจากตำแหน่งโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยพระราหูมันต้องรักแม้นสูงศักดิ์สุราไรจะพากจากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราก็ถ้าเราเรียกว่ายุคนี้มันยุคที่ถ้าเราสูงส่งเราอาจจะ ตกได้รวยสุดจะจนสุดได้จนสุดจะรวยสุดได้แบบไม่คาดไม่คิดว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะก็จะเกิดนะ ตอนนี้กลุ่มรักแล้วกลัวกันแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราก็ต้องดูว่า เราต้องดูว่า ท่านมาจากไหนด้วยนะคะในกรณีนี้ก็เป็นเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ดูจาก ดวงกำเนิดด้วยนะคะอย่าไปกลัวทำบุญต้อนรับท่านเลยเราดีกับท่านท่านไม่ให้ร้ายเราหรอกนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภและทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ